สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูปลาก็จะมาสอนในเรื่องของคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามหมายถึงอะไรนะคะ มีคำไหนบ้างเป็นคำสรรพนามและใช้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูความหมายของคำสรรพนามพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคำสรรพนามนะคะ หมายถึงคำที่ใช้เรียกแทนตัวผู้พูดผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกแทนตัว ผู้พูดผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงค่ะ ผู้พูดก็คือตัวเราเอง ผู้ฟังก็คือคนที่เรากำลังคุยด้วยหรือสนทนาด้วยนะคะ ส่วนผู้ถูกกล่าวถึงก็คือ คนที่เราพูดถึงเขาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงสนทนานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำสรรพนามนะคะของแต่ละชนิดกัน ค่ะสำหรับคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าฉัน ดิฉัน ผม กระผม เรา หนู ข้าพเจ้า อาตมาซึ่งคำว่าอาตมานะคะจะใช้กับพระสงฆ์เท่านั้นนะคะเด็กๆ หรืออาจจะมีคำอื่นๆอีกนะคะที่เป็นคำสรรพนามที่เราใช้แทนตัวเองในการเรียกเรียกแทนตัวเรานะคะในเวลาที่เราคุยกับผู้อื่นนะคะเช่นการเรียกชื่อตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ ค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะฉันต้องไปโรงเรียน เด็กๆคิดว่าคำไหนเป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูด คำว่าฉันนะคะคำว่าฉันเป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะ เธอก็ชอบดูหนังเหมือนเราเหรอ อ่าสำหรับประโยคนี้คำว่า เรานะคะ เป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะ ข้าพเจ้าชอบอ่านหนังสือ ค่ะสำหรับประโยคนี้คือคำว่าข้าพเจ้านะคะสำหรับคำว่าฉันเราข้าพเจ้านะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของคำในประโยคที่เป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำสรรพนามที่ ใช้แทนผู้ฟังกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคำสรรพนามนะคะที่ใช้แทนผู้ฟังนะคะเช่นคุณเธอท่านเจ้า โยมซึ่งคำว่าโยมนะคะใช้กับพระสงฆ์นะคะ หล่อน หรือคำอื่นๆนะคะที่ ผู้ พูดนะคะมักจะใช้เรียกชื่อของผู้ฟังหรือคนที่เรากำลังคุยด้วยแทนชื่อเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคนะคะสำหรับคำสรรพนามแทนผู้ฟังนะคะ ค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะคุณต้องไปโรงเรียนไหม ประโยคนี้คำว่าคุณนะคะเป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้ฟังนะคะคือเราเรียกเขานะคะ พรุ่งนี้นายจะไปดูหนังหรือเปล่า ค่ะสำหรับประโยคนี้คำว่า นายนะคะและประโยคสุดท้ายค่ะ เธอชอบอ่านหนังสือเหรอ สำหรับประโยคนี้คำว่า เธอนะคะสำหรับคุณนายเธอนะคะก็เป็นตัวอย่างของคำสรรพนามแทนตัวผู้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือตัวอย่างคำสรรพนามของผู้ถูกกล่าวถึงกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะของผู้ถูกกล่าวถึงนะคะเช่นคำว่าเขา ท่าน พระองค์ มันสำหรับคำว่ามันนะคะเรามักจะใช้กับสัตว์หรือสิ่งของนะคะเราไม่นิยมนำมาใช้กับคนนะคะเพราะว่า มันเป็นคำไม่สุภาพ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ค่ะตัวอย่างประโยคนะคะเขาต้องไปโรงเรียนด้วยไหม อ้าวให้นักเรียนคิดค่ะว่าในประโยคนี้คำไหนเป็นคำสรรพนามแทนตัวที่ คนที่เรากล่าวถึงคะ อ่าคำว่าเขานะคะประโยคที่สองค่ะ ท่านก็คงชอบดูหนังเหมือนเรานั่นแหละ คำว่า ท่านนะคะประโยคที่สามค่ะ เจ้าเหมียวมันชอบประจบคนนักเชียว อ่าประโยคนี้คือคำว่า มันนะคะ ซึ่งเจ้าเหมียวมันชอบประจบคนนักนักเชียวคำนี้นะคะ ใช้กับสัตว์นะคะ ค่ะสำหรับ คำสรรพนามนะคะ เราก็ได้รู้ความหมายกันไปแล้วนะคะคำสรรพนาม ลองทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนตัว ผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ถูกกล่าวถึง ใช่ไหมคะ ผู้พูดก็คือตัวเรา ผู้ฟังคือคนที่เราคุยด้วย ผู้ถูกกล่าวถึงก็คือคนที่เราพูดถึงเขา แต่เขาไม่ได้อยู่ในวงสนทนา เดี๋ยวเรามาลองทำแบบทดสอบดูนะคะ ค่ะสำหรับแถบประโยคนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันคิดว่า คำไหนที่เป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูด ผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงค่ะ ค่ะ เธอจะไปเที่ยวกับฉันสองคนใช่ไหม แล้วเจ้าเหมียวเราจะเอามันไปด้วยไหม คำไหนเป็นคำสรรพนามแทนตัวผู้พูดคะในประโยคนี้ คำว่า ฉันนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คำสรรพนามที่ ใช้แทนผู้ฟังคือคำว่า เธอนะคะ และสุดท้ายค่ะคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ถูกกล่าวถึงนั่นก็คือ คำว่ามันนะคะ ผู้พูดคือฉันผู้ฟัง คือคู่สนทนาของเราก็คือเธอ ผู้ถูกกล่าวถึงก็คือมันซึ่งเป็นเจ้าเหมียวนะคะ ค่ะสำหรับ เนื้อหาของคำสรรพนามก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนนะคะความหมายของคำสรรพนามนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนที่ จะจากกันไปนะคะเดี๋ยวคุณครูมี มีแผนผังเนาะให้ดูอีกนิดนึงนะคะเพื่อเด็กๆจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นแผนผังสำหรับ การใช้คำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามผู้พูดก็คือตัวเรานะคะฉัน ผู้ฟังเธอและผู้ถูกกล่าวถึงก็คือมันนะคะจากจากแถบประโยคเดิมนะคะก็คือเธอจะไปเที่ยวกับฉันสองคนใช่ไหมแล้วเจ้าเหมียวเราจะเอามันไปด้วยไหมนะคะ ค่ะทั้งสามส่วนนี้นะคะก็คือคำสรรพนามนะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูปลาก็ ขอให้เด็กๆนะคะ รักษาสุขภาพ ออกไปไหนก็ใส่แมส หมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็ล้างเจลด้วย ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ